สวัสดีค่ะ แอนเบญญรัตน์จากเพจรวยเพื่อลูกค่ะสำหรับวันนี้แอนจะมาชวนคุยในเรื่องของการสอนเรื่องการเงินให้กับลูกค่ะ โดยวันนี้จะเอาวิธีการสอนของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะมาสอนลูกได้เนี่ยประมาณ สี่สิบ วิธีด้วยกันค่ะ โดยที่แอนจะขอแบ่งเป็นตอนตอนละประมาณ ห้า วิธีนะคะ ทั้งหมด แปด ตอนด้วยกันค่ะสำหรับวิธีการที่จะสอนเรื่องการเงินลูก โดยแอนจะเน้นวิธีการที่เราจะทำได้ในชีวิตประจำวันเลยนะคะ เราอาจจะเริ่มสอนให้กับลูกได้เนี่ยตั้งแต่ประถมขึ้นมาเลยก็ได้นะคะ วิธีการอย่างแรกที่จะขอแนะนำเลยค่ะ ก็คือเราอาจจะสอนให้ลูกรู้ว่าการเงินเนี่ยจริงๆเรามีเงินก็คือเป็นเรื่องสำคัญนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิต หลายท่านอาจจะเคยเจอเหตุการณ์นี้ค่ะ ก็คือเราเองเป็นคุณพ่อคุณแม่ต้องออกไปทำงาน แต่ลูกของเราก็อาจจะรู้สึกว่าเราใช้เวลาไปทำงานเยอะให้ความสำคัญกับการทำงานมากกว่าเขา โดยที่อันมีช็อตที่หลายท่านจะเจอกันแน่ๆเลยก็คือลูกเนี่ยยอมเอาเงินในกระปุกอะค่ะมาให้เราโดยแลกกับเวลาที่เราต้องไปทำงานนะคะ เราก็ต้องบอกให้เขาเข้าใจนะคะว่าเราต้องมีเงินนะคะ เพื่อที่เราก็จะได้ใช้ชีวิตได้อย่างปกตินะคะ มีค่าเทอมให้ลูกได้เรียนหนังสือ แต่อย่างที่สำคัญไปกว่าเรื่องของการเงินก็คือเรื่องของเวลาและความสุขที่เราจะมีให้กับลูกด้วยนะคะ เล่าให้เขาฟังบอกให้เขาเข้าใจนะคะ แล้วเราก็พยายามแบ่งเวลาให้ดี แล้วก็แบ่งเรื่องของการเงินให้ดีด้วยนะคะ เรื่องที่สองนะคะก็คือการพาลูกไปซื้อของนะคะ โดยที่ให้ลูกเนี่ยได้ซื้อของเองบ้างนะคะ เราอาจจะให้เงินเขาสักนิดนึงประมาณ ยี่สิบ บาท แล้วให้เขาไปซื้อของนะคะ สักชิ้นหนึ่ง ซึ่งพอเขาซื้อเสร็จเนี่ยเราก็จะสามารถให้เขาเรียนรู้ได้อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือเขาจะรู้ว่าการที่เขาอยากได้ของสักชิ้นหนึ่งเนี่ยเขาต้องใช้เงินซื้อนะคะ ดังนั้นเงินเนี่ยต้องใช้อย่างระมัดระวังอ่าเรื่องที่สองก็คือเขาจะรู้ว่าสินค้าแต่ละอย่างของแต่ละอย่างของเขาที่เขาเห็นเนี่ยราคาไม่เท่ากัน ดังนั้นเนี่ยก็จะทำให้เขาเรียนรู้เรื่องของราคาสินค้าต่างๆได้นะคะ อันนี้คือสิ่งที่เขาจะรู้ได้และเป็นเรื่องง่ายๆเลยนะคะ เรื่องที่สามนะคะที่เราจะสามารถที่จะสอนเขาได้ก็คือการต่อรองราคา สอนให้เขารู้ว่าการต่อรองราคาเนี่ย เราสามารถต่อรองได้ โดยเฉพาะสินค้าที่มันเป็นซื้อในตลาดหรือว่าสินค้าที่เรารู้ราคาไว้ล่วงหน้าแล้ว มีการชวนลูกดูก่อนว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดจะซื้อของชิ้นนี้เนี่ย ราคาสินค้าน่าจะประมาณเท่าไหร่นะคะ แล้วค่อยพาเขาไปไปซื้อของด้วยกัน ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไปเจอคุณพ่อค้าแม่ค้าที่ตั้งราคาไม่ตรงกับที่เราหามาเนี่ย เราก็จะรู้แล้วว่าราคาที่เราจะซื้อได้จริงๆ เราต่อรองได้มากกว่านี้นะคะ หมายความว่าลดราคาได้ลงไปอีกนะ อย่างเงี้ยก็ทำให้เขาเข้าใจว่า อ๋อ ราคาสินค้าเรารู้ก่อนได้เราศึกษาก่อนได้แล้วไปต่อรองได้ในเวลาที่เราไปซื้อจริงนะคะต่อไปนะคะในเรื่องที่สี่ค่ะก็คือสอนให้เขาได้รู้จักการทำงานพิเศษนะได้เก็บเงินเป็นผลตอบแทนเพิ่มเติมเป็นเงินเก็บของเขาเพิ่มเติมได้ขอย้ำนะคะว่าเป็นการทำงานพิเศษไม่ใช่ว่าทำในหน้าที่ปกตินะคะอ่ะอันขอแยกหน้าที่ปกติให้ทราบนิดนึงถ้าลูกเรานะคะอยู่ชั้นประถมและเขาสามารถดูแลตัวเองได้เยอะแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นอาบน้ำหรือว่าการช่วยคุณพ่อคุณแม่ล้างจานอย่างเงี้ยเป็นหน้าที่ของเขาที่เขาอ่ะควรทำได้อันเนี้ยเราจะไม่ได้ให้เป็นของรางวัลหรือแม้แต่เรื่องการตั้งใจเรียนนะคะก็เป็นหน้าที่ของเขาเองที่เขาได้เกรดดีมาเราก็ไม่ควรจะให้เป็นเงินเป็นรางวัลนะคะแต่สิ่งที่เราจะให้เพิ่มได้ก็คือหน้าที่พิเศษที่เขาช่วยเรามากขึ้นไปกว่าหน้าที่ของเขาไม่ว่าจะเป็นช่วยซักผ้าในกรณีที่เขายังซักไม่เป็นนะคะส่วนเรื่องที่ห้านะคะก็คือเราพาเขาไปทำบุญนะคะบ้างเพื่อที่จะให้เขาได้เรียนรู้เรื่องการแบ่งปันหรือการเสียสละอย่างเช่นว่าวันนี้นะคะเราก็พาลูกไป มูลนิธิหรือว่าเราไปช่วยเหลือคนข้างนอกนะคะเราก็สามารถที่จะชวนเขาจัดข้าวของที่เราต้องการให้เขาไปแบ่งปันคนอื่นไม่ว่าจะเป็นของเล่นที่ไม่ใช้แล้วหรือว่าเสื้อผ้าที่เขาใส่ไม่ได้แล้วเนี่ยให้เขาลองเก็บขึ้นมานะคะชวนกันเก็บขึ้นมาแล้วก็พากันไปบริจาคด้วยกันให้เขารู้ว่าวันนี้จริงๆแล้วไม่ใช่แค่เราสามารถมีของใช้ได้อย่างเดียวเราสามารถที่จะเอาของที่เราไม่ใช้แล้วเนี่ยไปแบ่งปันคนอื่นได้นี่ก็จะเป็นเรื่องของการให้ด้วยนะคะนอกเหนือจากการเก็บเงินค่ะ สรุปนะคะจากห้าวิธีแรกที่เราคุยกันนะคะวิธีแรกก็คือสอนให้ลูกรู้ว่าเงินสำคัญมากแต่ก็ไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิตนะคะส่วนเรื่องที่สองก็คือของเองนะคะแล้วก็อย่าลืมชวนเขาคุยเรื่องของราคาด้วยให้เขาได้ฝึกคิดและรู้ว่าราคาไม่เหมือนกันนะคะในสินค้าแต่ละอย่าง เรื่องที่สามก็คือสอนให้ลูกต่อรองราคานะคะให้ลูกรู้ว่าทุกอย่างต่อรองได้นะคะไม่ใช่ว่าต้องซื้อแค่ราคาที่วางเอาไว้อย่างเดียวนะคะส่วนเรื่องที่สี่ก็คือหาโอกาสให้ลูกทำงานพิเศษเราให้เงินเป็นรางวัลตอบแทนนะคะแล้วก็เรื่องที่ห้าค่ะพาไปทำบุญนะคะบริจาคเงินให้ลูกรู้จักการแบ่งปันและเสียสละนี่ก็ห้าวิธีง่ายๆนะคะเริ่มต้นเลยที่เราจะสอนกับลูกได้เราเจอกันใหม่ในตอนต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ